กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง FC เม้นสนั่นหลังจากที่น้องนาริตะถามถึงพระเอกซันแบบนี้พี่น้อง ทาง FC เข้ามาเม้นกัน และก็พูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ FC ของทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันพี่น้อง ในส่วนของคลิปเนาะ กะสิเป็นทางคุณแพรวพราวเพิ่นกะได้ไลฟ์สดกับทางน้องนาริตะในขณะที่อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละพี่น้อง ทางน้องนาริตะก็เลยถามคุณแม่ว่า ใครจะมารับแม่นี่ ว่าซั่นว่า ผู้ใดสิมาฮับแม่ไปทำงานประมาณนี้พี่น้อง ทางคุณแพรวพราวก็เลยตอบลูกว่า พี่ก้อยค่ะ ว่าซั่นว่า แล้วน้องนาริตะก็เลยถามว่า ทำไมไม่มีพี่ซัน ว่าซั่นว่า ทางคุณแพรวพราวก็เลยบอกว่า พี่ซันมีงานลิเก ว่าซั่นว่า น้องนาริตะก็เลยบอกว่า ทำไมพี่ซันไม่เข้ามาเลยอะ ว่าซั่นว่า ทางคุณแพรวพราวก็เลยบอกว่า พี่ซันอยู่ที่ชัยนาท ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC ของทางคุณแพรวพราวก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นถึงเรื่องดังกล่าวทันทีพี่น้อง ก็บอกว่าทางน้องนาริตะคิดถึงพระเอกซันแล้ว ว่าซั่นว่า พระเอกซันรีบมาหาน้องด่วนเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน้องนาริตะเริ่มผูกพันกับทางพระเอกซันแล้วหรือเปล่า ว่าซั่นว่า ทางพระเอกเคยพาน้องไปเที่ยว อาจจะคิดถึงทางพระเอกหรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าน้องอาจสิผูกพันกับทางพระเอกซัน แต่ในส่วนของบางท่านก็บอกว่า น้องเขายังบริสุทธิ์ คิดว่าเพื่อนแม่หรือเปล่า ถ้าเขารู้ว่าเป็นแฟนแม่ เขาคงจะมีอีกคำถามที่ไม่ใช่แบบนี้นะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ที่เขามาคอมเมนต์กันพูดถึงเรื่องนี้กันพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง ทางคุณพ่อของทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้แชร์ในส่วนของโพสต์คลิปดังกล่าวของทางคุณแพรวพราว แล้วก็ของทางน้องนาริตะ ที่เป็นคลิปถามหาพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง แล้วในส่วนของทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ถามทางคุณพ่อว่า หลานสาวถามหาพระเอกอย่างนี้ แล้วคุณปู่ว่าไงคะ ว่าซั่นว่า ต้องให้พี่ซันกลับมาหานาริตะไวๆ นะคะ คุณปู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง คุณย่าน่ารักที่สุด เขาฉลาดมากๆ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของ FC ของทางพระเอกซัน แล้วก็ FC ของทางคุณแพรวพราว ก็มาคอมเมนต์สนั่นถึงเรื่องดังกล่าว แล้วก็เชียร์ให้กับทางพระเอกซันรีบมาหาทางน้องนาริตะทันทีนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็สิมีบางคอมเมนต์ละที่เพิ่นเว้าถึงว่า ถ้าน้องรู้สถานะว่าบ่แม่นเพื่อนแม่ อาจสิบ่ได้เว้าแบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า